ทุกประสบการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าเรื่องที่ดีหรือไม่ดีมันดีอยู่แล้วไง ถ้าเต่าเดินไปเรื่อยๆไม่หยุดต่อให้กระต่ายกระโดดเร็วแค่ไหนแล้ววันหนึ่งมันหยุดหรือมันเริ่มช้าเต่ามันถึงสักวันอยู่แล้วอะ
Ask we.
โหส่วนใหญ่คำพูดนี้แม่งคนสำเร็จแล้วถึงพูดไง แต่คนแม่งไม่ล้มเหลวนี่ ไม่น่าจะอินนะ หรือว่าคนที่กำลังล้มเหลวอยู่หรือกำลังแบบเฟลอยู่คงคิดว่าแบบว่า ใช่สิมึงก็พูดได้นี่อะไรอย่างเงี้ยมั้งผมว่า มันเป็นเรื่องบทเรียนของคนที่ผ่านมาแล้วแล้วพูดถึงมันมากกว่า เดาว่านะแน่นอนบางคนสำเร็จนิยามความล้มเหลวที่เล่าต่อให้เพื่อนฟังซึ่งเรื่องนั้นเนี่ยณวันนั้นเขาอาจจะไม่ได้เป็นล้มเหลวสำหรับเขายังได้เลยเช่นบอกว่าบางคนบอกว่าติดหนี้100 ล้าน แต่กิจการตอนนั้นเป็นแสนล้านอยู่อะ แล้วก็มาบอกว่าเฮ้ยตอนนั้นฉันติดหนี้100 ล้านนะอะไรหรือเปล่ามันก็เหมือนกันบอกว่าเอ้ยตอนนั้นแบบ อกหัก แต่จริงๆแล้วตอนนั้นจริงๆคุณอาจจะแบบเฮ้ยไม่ได้เสียใจอย่างที่พูดณวันนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นไปได้แต่แน่นอนล่ะทุกประสบการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าเรื่องที่ดีหรือไม่ดีมันดีอยู่แล้วไง แต่ขอให้คุณแบบสามารถแบบหาข้อสรุปหาข้อคิดแล้วก็ ผลักดันให้คุณแบบไปต่อได้ไกลขึ้นถึงเป้าหมายมากขึ้น ก็พอแล้วดังนั้นอ่ะไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งคิดอยู่ว่าไอ้ความล้มเหลวนั้นมันเป็นยังไงอย่าไปยึดติดกับตรงนั้นมากอ่ะผมว่าตราบใดที่แบบเรารอดมาได้นะไอ้ instinct เรามันก็น่าจะต้องผลักดันเรารอดมาได้แล้วก็ไปต่อได้มันก็น่าจะดีอยู่ประมาณนี้มากกว่า อันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งอย่างยิ่งมากๆเลยแต่มันต่างกันแค่ความเร็วความช้าไอ้คนไม่มีวินัยอาจจะไม่ทำสิ่งนั้นต่อเนื่อง สิ่งที่เขาควรที่คิดว่าจะได้ มันอาจจะช้ากว่าวงเล็บมากถ้าเทียบกับคนที่มีวินัยทำอย่างนั้นต่อเนื่องเปรียบเทียบง่ายๆเลยเก็บเงิน1 บาทวันละบาทอย่างเงี้ย คุณทำอะไรก็ได้ให้ได้กำไรได้วันละบาท ใช่ไหม100 วันก็100 บาทละ ถ้าเปลี่ยนเงินเป็นหลักล้านอ่ะ วันละล้านอ่ะ100 วันก็100 ล้านแล้วใช่ไหม บางคนบอกเฮ้ย100 วันวันละล้านนี่มันหายากถ้าเป็นวันละพันน่ะ พันวันน่ะก็ล้านหนึ่งแล้วใช่ไหมพันวันกี่ปีประมาณ3 ปีเอง ถูกปะก็มันก็ให้คิดหลักการแบบนี้แต่ดีกว่าคนไม่มีวินัยก็คือ บางวันขายของได้ 3,000 ไปกินเหล้าไป5 วันหมดละ ก็ต้องเริ่มนับใหม่ ขายของได้10,000อ่ะได้มาแล้วใช้อีกอ่ะก็หมดละบางวันขายดีหน่อย เนาะขายได้ 30,000 ก็เอาไปแบบให้เพื่อนยืมบ้างอะไรอย่างงี้บ้างเนี่ยคือตัวอย่างของการไม่มีวินัยในการออมเงินผมว่านี่จะเป็นตัวอย่างง่ายๆที่ว่า เหมือนกระต่ายกับเต่าอ่ะผมว่านะตามทฤษฎีเลยคือถ้าเต่าเดินไปเรื่อยๆไม่หยุดต่อให้กระต่ายกระโดดเร็วแค่ไหนแล้ววันหนึ่งมันหยุดหรือมันเริ่มช้าเต่ามันถึงสักวันอยู่แล้วอ่ะผมว่าอย่าเพิ่งไปวอรี่ว่ามีวินัยแล้วจะถึงเร็วหรือเปล่าแต่ว่าคิดซะว่าถ้าเกิดมีวินัยอ่ะ มันเต่าเดินไปเรื่อยๆอ่ะมันถึงแน่ๆดีกว่า